หนึ่งคนที่ ออกมานะฮะบอกว่ามาทำงานร่วมกับเพื่อไทยไม่ได้แล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นแกนนำคนสำคัญคนหนึ่ง
ใช่
ครับ
คนนี้สำคัญมากๆแล้วเคลื่อนไหวกับเพื่อไทยมาโดยตลอดเคียงบ่าเคียงไหลกำลังพูดถึงคุณณัฐวุฒิ
อา
ใสยเกื้อ
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นบทบาทเขาเวลาอยู่บนเวทีแม้กระทั่งการหาเสียงของเพื่อไทยเขาเต็มที่นะ
ครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะประกาศยุติบทบาทการเป็นผอ.ครอบครัวเพื่อไทยแล้วค่ะ
อืม
เออ
เพราะอะไรเหตุผลคือรับไม่ได้ที่เพื่อไทยไปจับมือกับพรรคสองลุงตั้งรัฐบาลไงคะ
ครับ
ครับ
คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อประกาศในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธ์เมื่อเช้านี้นะแล้วก็พูดไปก็น้ำตาคลอคุณผู้ชมจับซุ้มจับเสียงได้เลยในอาการโดยบอกว่าการประกาศยุติบทบาทครั้งนี้ตัวเองจะลาเรื่องของการเมืองเลยจะไปขายข้าวแกง
อืม โอ้โห
ไปขายข้าวแกงแล้วก็ไม่ร่วมกิจกรรมใดๆกับพรรคเพื่อไทยอีกนับตั้งแต่วันนี้ 21 สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ
ครั้งนี้
ครับ
บางช่วงของการสัมภาษณ์คุณณัฐวุฒิน้ำตาคลอยอมรับว่าเหตุผลสำคัญที่ตัดสินใจโบกมือลาเป็นเพราะเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคสองลุง
จะถือเป็น ครั้งแรกนะครับ ที่มีการเปิดเวทีปราศัยใหญ่ ของ เพื่อไทย
อืม
มันขัดกับวิถีทางการเมืองที่ได้ประกาศจุดยืนและสัญญากับประชาชนเอาไว้ผมต้องรับผิดชอบยืนยันว่าไม่ได้โกรธเคืองพรรค
ใน สนามเลือกตั้ง ที่ผ่านมา เรา ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน
เข้าใจแล้วก็เห็นใจกับสถานการณ์ที่มันยากลำบาก
มีเวทีปราศัย
คุณณัฐวุฒิบอกด้วยว่าได้แจ้งกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ทั้ง กลางแจ้ง
อืม
ครับ
ได้คุยส่วนตัวกับคุณเศรษฐาและก็ได้ยกหูหาคุณทักษิณได้คุยกับคุณยิ่งลักษณ์ทุกท่านทราบดี
แล้วก็ ใน หอประชุมต่างๆมีความเคลื่อนไหว สำคัญอีกก้าว
และทุกคนเข้าใจ
อืม
ของพรรคเพื่อไทย
คุณณัฐวุฒิบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยมานาน
ในสนามเลือกตั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาลงพื้นที่ช่วยพรรคหาเสียงอย่างหนัก
ครั้งนี้
ขึ้นเวทีทุกครั้งก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยด่าสองลุงเอาไว้
จะถือเป็น ครั้งแรกนะครับ
ใช่
นะคะทั้ง
ที่มีการเปิดเวทีปราศัยใหญ่
พรรครวมไทยสร้างชาติทั้งพรรคพลังประชารัฐด่าทุกครั้ง
ของพรรคเพื่อ
ครับ
ขึ้นเวทีทุกคนก็จะเรียกเสียงฮาเสียงหัวเราะกับมวลชนคนเสื้อแดงแล้วก็
ไทย
FC เพื่อไทยได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงถามหาลุงจำได้ไหมคะ
ได้
โซเชียลเอาไปแชร์กันเยอะเลยนะ
ฮะ
เต้นด้วยนะมีเต้นให้ดูด้วยอา
ที่เต้นๆด้วยใช่ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยไหมคะ
เออ ฮะ
ฟังอีกทีขอเสียงหน่อย ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาทเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ไม่เชื่อลองดูจะหายตลอดชาติ
คือเล่นใหญ่เล่น
ครับ
เขาเรียกตรงมาตลอดก็คือยืนยันไม่เอาสองลุงเนี่ย
เออ
ค่ะ
แม้นี่คือตอนหาเสียงใช่ไหม
อืมครับ
ใช่
แล้วบางคนก็เขาก็เชื่อว่าที่เพื่อไทยได้เสียงเนี่ยเพราะจุดยืนจุดนี้ด้วย
อืม
ได้เสียงสนับสนุนมาจนได้สสมา141คนแบบนี้
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันหลังจากที่คุณณัฐวุฒิเนี่ย ก้าวไกลมีปัญหากับเพื่อไทยแกเป็นคนหนึ่งที่ออกมาพยายามจะ
อืม
ดึงสติ
อืมครับ
ใช่
ให้มาเดินไปด้วยกันให้ได้
จับมือไปด้วยกันนะ
จับมือไปด้วยกันก็ต้องให้เกียรติก้าวไกล
อา
ค่ะ
อืมครับ
อะไรแบบนี้แต่เมื่อสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนไปนะฮะก้าวไกลไปต่อไม่ได้เพื่อไทยเป็นแกนนำเพื่อไทยจะนำไปเองคนเดียวเดี่ยวๆก็ไปไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องไปจับมือกับคนอื่นๆ
อืม
อืม
จะไม่มีสองลุงก็เป็นไปไม่ได้อีก
ครับ
ใช่
สุดท้ายเหมือนกับสถานการณ์บอกเฮ้ย บังคับให้เพื่อไทยเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะฮะหรือบางคนบอกบทละครมันเขียนไว้แบบนี้ตั้งแต่ต้น
อย่างนั้นเลยฮะ
บางคนเขาพูดกัน
อ๋อ
แต่สุดท้ายคุณณัฐวุฒิเขาบอกไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็ยอมถอยฉาก
ค่ะ
ก็ถือว่าชัดเจน
พูดไปน้ำตาคลอไป